สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยไก่สิแล้วแล้วนะน้องณัชชาไก่สิแล้วแล้วน้องได้นี่จับกบไงก็พอน้องหลีดพี่น้องเอ้ย อ้าลุ่นไปลุ่นเลย ในที่สุดพ่อน้องหลีดก็จับได้ เฮาโดดใส่สองสามบาทพี่น้องเอ้ย บ่ได้
โอ้
หึ
โหจะได้
ผมหูเสยดลีด
เรื่องนี้เอาใส่ทุกอย่างด้วยพวกนั้นเลย
ใช่
ทุกอย่างนี่มัดปากไว้อยู่บนตา
อือ ขึ้นมาดูหลีดปนตัวเดียวแซ่บเลยได้น่ะ
โอ้เรื่องน้ำเรื่องเหือ มันน่ะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยกบเถาผู้
เรื่องนี้ แม่ตอกมัดปากทุกอัย่าง
ตัวบ กใหญ่ ได้แล้วได้แล้วมาเบิ่งเบิ่งไม่นำจับเบิ่งดู อ๋อพี่น้องเอ้ยกบ ในที่สุดก็ได้กบตัวสุดท้าย ของหน้าน้องณัชชาป้ามันกินยังเนาะกินกระปอกกระปูยังเนาะ อืมผู้เอเพบยังบริ ใช่เลยบ่ อ๋อ
กระปูบ่คือแข็งแข็ง
ตัวบักใหญ่ว่ะ
กระปูน้อยในท้องมัน
อืมกินกระปอกกระปูไปใส่ ตัวใหญ่นี่เลย ตัวนี้นะ ตอกมัดไว้
อยู่นี่นะ หายใจบ่ออกก็บอกนะ
อืมน้องหลีก็สิแล้วพ่อน้องหลีดเลย ปันกันพี่น้องเอ้ย ชุมเฮาละสองสามคนต่อ ต่อจังให้น้องเนยน้องหลีด
สอง
สองน้องหลีดเราให้เดียวคนเดียวเลย
อาจจะหาเดียว
พี่น้อยก็ให้เดียว กระตาไว้ลิด แล้วสิเมื่อได้ได้ขนาดเรายังบ่แล้ว อืม ไปหน่อยจับกบได้ตัวบักใหญ่เลยเออเสื่องไว้หันได้ลิด น้องหลีก็เกี่ยวขาว เอาเพิ่มฟังส้มฟังให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ป้าลุง
จ้า งัวก็เอาลงมาปล่อยเท่านี้แหละ เกี่ยวข้าว อ่ะลงมาบนข้างนี้มัน ตัวใหญ่ก็ให้หนึ่งเขาก็ให้หนึ่ง อ่ะ แล้วเขาเนี้ยมันมีแต่ให้น้อยเนาะมันบ่ในให้ใหญ่มือแรกมีแต่มาเก็บเกี่ยวเอามาเก็บ เอาขึ้นมาไว้เทียงจักจะได้จักกระสอบเนาะพี่น้อง ลงทุนนะ หุย หุยกระสอบหนึ่งบ่ได้เพิ่นว่า หรืออาจสิไล่กว่าหันช่วงมาลำ แล้วก็สีดซุปเปอร์หมักดกน้ำ ลงทุน
มามัดซื่อ มันพัดคุณไปเที่ยวหุ้นอีกว่ะ
ได้น้องเนย คิดว่าสิบ่ได้อะได้พ่อใหญ่อ้อยข่อยว่า แล้วพอได้จบเจือ ผู้ซุ
ขึ้นมาพอดีรถผูกลงหลักมัน
เออ
แอวมัน
พ่อใหญ่อ้อยคุบแม่นก็ข่อยเนาะ
อืม
ข่อยโดนใส่สองสามเถื่อบ่ได้
พอเราคิดรักไว้ก็ฮะ
ทีนี้ถือบ่
พอดีถือแอวครับยังน้อยนึงถือประทัดมันน่ะ
อืม หากถ้ามันมาเท่านี้นะเฮามีสิทธิ์ได้อยู่ได้
เออ
เพราะว่ามันเข้ามาลงหวยแล้วแล้ว ถ้ามันลงหวยแล้วยันบ่มีสิทธิ์
ให้เงยกับเงย
ให้เนื้อบ่ได้
หัวเรียกรถไปนี่
ว่า
คนไปน้ำปัญญา คนนี้นี่นี่แล้ว
เนี่ยก็ บุกเล่น
ใหญ่เยอะ
ป้าลูก
ตัวใหญ่
ตัวเขียวเฮ้ยตัวมันเป็นดำเฮ้ย เป็นอย่างนี้
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ผัดพริกจะขับอย่างนี้เนาะ
อบกิน
อืม
แม่เอาไปละเกียนี่แม่
ปุ๊บ
ไปละเกียโง่ ผู้หัวเข้าสิเนาะ
ขึ้นลงไป พ่อ แป้งน้อยนะ หัวมันผัด หัวงามบ้าหัวมันพอเด้อ
ไปเมื่อคืนนี้
เออมันนั่งให้ ในในเลยจ้ะ
มันหยัง
มันเหลี่ยมด้วยมันจะห่วย
โอ้ยมันเกิดหัวใหม่นะ
อืม
เป็นหัวลูกหล่อสิ
เออหัวผม
หัวซ้ำดำผ้าดำมือนี่
หัว
ข้าวคุณลูกขลอนอยู่เหรอ เขาเขาบ่มีเวียกยังเนาะ
เจ้าคนนั้นผัดอะไร ไปอยู่บนสะพายไปหาผัวอยู่มัน น้องไผ่ปลา คุมันอยู่หน้าไผ่
เจ้าของไปได้บ่
อืมไปเด้อบางที
มันสิเป็นคือเก็บเห็ดปวกกองไว้เลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันสิเป็นคือเก็บเห็ดปวกกองไว้แล้วเมื่อเอาแน่มาใส่นะ
เออ
เฮาสิขอดเมื่อแล้วเฮาสิเสียสิแพ้ เพื่อติดตามกันนี่ว่ะ
เออที่ไปไปว่า แม่มาว่ะอ้าวเดี๋ยวเขาพูดสมุติรู้ว่ะ เดี๋ยวพบมันก็ไปหาป่าหานาต้อนบ่ เออปลากระสังพบ มันมันเอ้า
พอก็ห้ามได้ลงไป
เออลงไป
เจ้าก็ลงไปเบิ่งบ่
เออลงไปเบิ่ง พอลงไปเบิ่งน้ำแห่ขลักขึ้นเฮ้ย
แม่พ่อยังบ่ตาย
ฮะ
แม่มันยังบ่ตาย
มันยังมาตายก็ปบบอกก้อนที่แหละ ปบบอกเลย แล้วนั่นเขาต้นขาไม่หรอก
มันจะไปเกี่ยวขามันบ่ทันตาย
มันยังบินอยู่บ่
หาเกี่ยวมันบ่ตายถึง
ยังไก่อยู่นะยังคือยกปีขาดเลย เออ
เออให้โลด
ยังว่าใกล้อยู่ <laughs> ก็ย่างก่อน
นี่จะลืมตอบนะบอก
มันต้องบินอยู่บ่ลิด ลิด มันยังบินอยู่
ฮะ
มันบินอยู่บ่
สองตัว
สองตัวมันมาหากินแล้วมันบ่ มาบ่เห็นห้างมัน
มันยังบินอยู่บ้า
สอง
ยังก็เลย มันยังบินอยู่ ฮะ มันยังบินอยู่บ้า บ่มันจับอยู่ในใบไม้
โอ้ปีกมัน ขาดแล้วสั่งให้ใหม่ปีกกูไปแล้ว นี่จะหาแนวปีกกูให้ตายแล้วสมจับมันไปไหมนะ
เหยียบมัน
จับมันยุ้มแล้ว
โอ้โห ยุ่งให้เบิ่งหน่อย
เป่ากันค่ะ
มันมานอนทับมันอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม
มันท่านอยากลงหวยบ่
เออ
ไม่อยากให้คนได้
ไป นี่ ไปค่ายเก่ง วัดที่สองให้เลยตัวให้เขาพันเตอร์เก่ง
น่าจะนะ
อืม
ควงเนาะ
เขาคนสังเกตเรื่องคู่เทื่อคนมา
ฮะ
ท่านพ้นที่คือพาคนพ้นคนยับยับยับไปหา ลักป่าตัวป่า
เป็นคนขี้ละเนาะ
อืม
ป้าตัวงูนี่คือมากระโดดตัวมัน
ไหน
มันสลายไปยกมัน แต่ตรงนี้ใครอีกคือตัวต้องคือเพิ่นผู้เดียวจะหยอดลงไป
เบิดคนนั่นเท่านั้นนี่อีกเลยเนาะ
อืม
ที่แท้ก็น่า
เพิ่นเขาว่าที่บ้านอยู่ก็ว่าหาจอบลักป่า พร้อมเขาไปแล้ว
มันนั่นผู้เช้าเพราะว่าไม่เห็นปลาบ่
อืมมาที่เคยเอาเนี่ยนี่ เดี๋ยวเอาไปบุญเลย
ว่ามานั่นผู้เช้าผมไม่เห็นปลา
อืมถึงป่า เขามันก็เรียกท่าแล้วที่นั้นเอาที่
หัว
แต่เขาว่าโอ้ยเนี่ยอายเขาก็
หัวอายแล้วคุณหัวอายแล้วคุณบ่เห็น
มันเพิ่งมาพ่อมันที่มาหลักให้เขาเห็น
เอามือได้ต่อมือมัน เวลารถ เขามาห้างเกี่ยวข่าวให้ได้แล้ว
มือ ขนุนมาเลย เรามามือแรกนี่ อะไรมาปั่นกันเลยเด้อบุ
อย่างมากไม่อยากเห็นเลยนะค่ะเนี่ย
เนี่ย
นี่เราเห็นอะไร
มีพลัง
เออ เห็นปลาอะไรบ้ามาหายเลย งานเด็กๆออกมาได้ปะเนี่ย
เขาเสือเขาเกี่ยวเขาเขาไม่สนดอกเขาไม่เห็นดอกกระสวนเนี่ย
ป้าขอป้าขอนเพิ่นเอาเยี่ยมซาโลด
อืม มันใส่เฉพาะซ้าเลยล่ะ คนซ้าจะเขาจะซ้าก่อน
เออ
อืมเจ้าเขาอยู่แท้ เขาไม่ได้เรียกพี่ช่าง
เขาเผลอเขาเหยียดแล้วเขาเอาเลย
เขาไม่ได้เรียกพี่ช่างว่า
เอาบึ้งนึ่งมันกับคนหันไว้ซาน
เขาไปหาจอบอยู่แถวน่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่บอกขอไปหา
เจ้าปีเห็นจะบึ้งปีมันเขาซ้ายมา
ขอไปหาเฮ็ดเด้อเด้
อืม
ไปทางเพิ่นบ่รู้จักข่อยเด้ ไผไผเพิ่นว่าบ่
เอาเบิดถูกแบบ เอาทั้งหอยเอาทั้งแนวกินบ่
อืม
หอยโคกหอยป่าก็เอาเบิด หอยคนก็เอา หอยในน้ำก็เอา
โอ้เกี่ยวเขาก็พูดว่า
เย้พี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
พัฒนา ยังไงก็พงไงก็ก่อตัด พัฒนา แบบนี้
มาสิเอาซอยน้องลีดบาดนี่ แล้วล่ะเด้อพี่น้องเรือแถวที่พี่น้องเห็นนี่แหละกระจิบเดียว
แต่ดำกับสามมือเกี่ยวกับสามมือ
นี่บ่สาม
อืม
สาม
ดำกระสามได้อพี่หน่อย
ดำก็สาม
อืม
แก้วกับสามนั่นไหมครับ
แล้วมือยังเขาดูดน้ำใส่นั่นเด้
อืม มีขายก็บ่
อืม
รถค่าให้นั่นเด้ แกให้เจ้าบ่บอกว่านะ ค่าเชย
นี่ห้าให้ อ่า เป็นเสียงเลย
คือมาปักลักใส่
บ่ได้ปักไป มันเขาเหยียบเขาใกล้บนเขาส่วนขั้นน่ะมันล้ม
อืม
ล้มแต่มันใกล้ขั้นน่ะ มันล้มบ่ได้ดอก มันส่วนขั้นเลิกไปให้เก็บ
อืม เป็นดินใหม่บ่
มันเป็นดิน รวมบุ่มนะทำบุ่มมันจะอ่อน มันเพิ่งแข็ง หนังเป็นหนังเลย เหยียบเพื่อว่าเพื่อนม่วงไป มันเห็นยังไง มันคือเห็นนี่บัด
เฮ็ดหยัง
มึงแหละมันมัดไปถึงมัน ทุกให้ สองฟอนสองอันมึง
เขามาคู่ให้
มันกูให้
เออ
โอ้มึงเกี่ยวบ่เป็น
ฮักเกี่ยวเป็น
เกี่ยวเป็นเฮ็ดกูกองบ่เป็น
กองเป็น
บ่เป็นเขาบอกกองคือหมูซะ
บุหูคือกัน
แน่โอ้ยลิง
ว่าทำไมลิง
เอาอีกควาย
ทำไมควาย
อีกคน
โอ้ย
กล้วยเลยเสียงหิงหิงเพิ่ง
ให้มันเห็น
กล้วยมันมีใส่เพิ่ง
บัดจ้างให้แต่บ่มีแขวโอ้ย จะยิงอยู่แขวจัง
ไม่อันนี้มันเป็นไม้เห็น
เป็นแม่เฮ้ยเล่นพ่อหยอย
ฮะ เลือกสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมบ่ ไปหมดเลย
บ่ยามนะคะมาสมเนี่ยเต็มครับ
ว่าแกซาก กำลังวงอยู่
ง่ายผู้เฒ่าๆเลยยำยังค้ามเลย
แถวแล้วยังเดือมามาดอยู่
อืม
แล้วพอถ้าคูจะเปลี่ยนมาจ้ะ
เออเมื่อเราเกิดมาเรายังไม่ได้แข็งคู่เลย
เชื่อมาเชื่อมันดิ
แถวแถวผู้เฒ่าเขี้ยวหมากแม่น
เที่ยว
มัน หัก แถวมันสิแข็งกว่า
ผู้เป่าแค้น
ถ้ามันยังแหยมได้ได้ไง
แถว
เราแค่นี้หมด
แถวประมาณเป่าแค้นแถววู
ทาง
แล้วเลยเด้อบัดนี้
ทางมันลูกสติมบ่
เขาร้อยเขาพันเด้อ
เอาเกี้ยวเกี้ยว
เขาเจออีควายเลย
อันนี้มันกองไฟเดินหมาง
ห้องใคร
ห้องอีไม้อันลูกสติมมันเลย
มันน่ะแห้งก็แล้ว
มันบ่มีแถวบ่
มันมันดูดเข่าแล้วมันแถวแล้วมันหมด
เย้แล้วแล้ว
พันน่ะนะ
ยังเลย
พันอัน
ยัง
ดูเขาแล้ว
ยังอยู่เทิง
แถวโป่งแล้วเศร้า
พี่คือไม่เก่ง
อีนกจะได้ใส่แถวป้อมเฮ้ยนก
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วแล
ว่านี่
้ว แล้ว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 ไปขึ้นบัดนี้มาแรงลงมาเกียร์
เรียบร้อยไปไปคืน
พี่น้อง
มามัด
แถมได้รางวัลใหญ่อีกคุณกบเถ่า
กบเท้าสร้างท่าย
อืม
ทงนี้ฮะก็ได้ตัวเดียวบ่
เดี๋ยว
ตัวเดียวซ้ำตัวนี้
เก็บต่อกูไว้ก่อน
มื่อนี้ ยาบาดทลายหมองอะไรเด้อ
กระต่ายใช่เลย